อดีตพระเอกดังสุดภูมิใจในชีวิต รับปริญญาเอกบริหารธุรกิจ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจครั้งใหญ่ในชีวิตของอดีตพระเอกแซมยุรนันท์ ภมรมนตรี เลยก็ว่าได้ค่ะ ที่ล่าสุดได้เข้ารับปริญญาเอกสาขาบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น เจ้าตัวเปิดเผยว่า ถือเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจในชีวิตครับ ที่ได้เข้ารับปริญญา แฮชแท็ก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ ปริญญาเอก แฮชแท็ก สาขาบริหารธุรกิจ แฮชแท็ก มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น กราบขอบพระคุณ พณท่านพลเอก ดาพงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี ท่านประธานในพิธี รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์จิรศักดิ์ จิยจันทร์ ท่านอธิการบดี และขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ที่ได้รับเกียรติเข้าร่วมรับปริญญาในครั้งนี้ด้วยกันครับ เคยแต่ไปยินดีกับลูกๆ กับอดีตแฟน ตอนนี้เป็นภรรยา อีอี วันนี้ทุกคนมาร่วมยินดีกับพ่อก็อบอุ่นดีนะครับ แต่ก็เขินนิดๆน่ะ มีทั้งตุ๊กตาหมี สายสะพายรับปริญญา และช่อดอกไม้ กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ปริญญา แฮชแท็ก ปรัชญาดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ แฮชแท็ก มหาวิทยาลัยเวสเทิร์น